สวัสดีครับ พบกับพวกเราอีกแล้วนะครับ วันนี้พวกเราจะพาไปเที่ยวที่ที่หนึ่งที่มันสวยมากนะฮะ ซึ่งเราก็เริ่มเก็บของกันตั้งแต่เจ็ดโมงแปดโมงนะ กว่าจะเก็บกันเสร็จ พอเก็บเสร็จเนี่ย เราก็เถียงกันสักพักใหญ่ๆเลยว่าเราจะเอาอะไรใส่อะไรดี อันไหนใส่กล่องซ้าย อันไหนใส่กล่องขวา พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กินข้าวกันก่อนนะครับ กินอะไรเสร็จแล้วเราก็จะออกเดินทางกัน แต่กว่าจะเก็บเสร็จได้เนี่ย ล่อไปเที่ยงเลยนะฮะ เที่ยงเข้าไปแล้วกว่าเราจะได้ออกเดินทางกัน เดี๋ยวติดตามชมพวกเราได้นะครับว่าเราจะไปกันที่ไหน มันจะสวยสักแค่ไหน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ กับทริปนี้ตั้งชื่อไว้ว่า หนาวนี้ที่อุทัย
ตอนนี้เราอยู่ในเส้น รังสิตปทุมนะสามสี่เจ็ดตรงอย่างเดียวตรงเฮ้ย ขึ้นสะพานดีกว่าชิบหายแล้ว <laughs> เออ มีทำถนนนะฮะเป็นทางเบี่ยง ทำรางรถไฟเหรอ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> เออเฮ้ยถนนสูงอยู่นะ ฝั่งโน้นนะ ก่อนออกมาแล้วกินข้าวกินกาแฟ แล้วก็ อัด เอ็มร้อยไปนะครับ แม่บ้านจัดเต็มหมดทุกอย่างเลย <laughs> จัดเต็มหมดทุกอย่าง <laughs> กินทุกอย่าง <laughs> อ่า ลมเย็นตอนนี้เที่ยงสี่สิบ เหลืออีกร้อยห้าสิบโลถึงที่ ไปครับมาเลยลุย ตอนนี้แล้วก็ อยู่แยกวรเชษฐ์ อยุธยาแล้วชั่วโมงหนึ่งถึงอยุธยา บ่ายหนึ่งครึ่งครับ เหลือเก้าสิบโล เรายืนพื้นแค่ร้อยนะ ลมแรงมาก ลมสวนตลอดเวลาเลยอะแต่อากาศเย็น ตอนนี้บ่ายหนึ่งสี่สิบสี่นะครับ แล้วก็เข้าอำเภอสิงห์บุรีแล้ว อยู่อำเภอเมืองแล้ว ของกินเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เพิ่งกินข้าวมันไก่มาหิวแล้ว เริ่มหิวแล้ว เฮ้ย ปลาคาร์ฟ ปลาคาร์ฟเหล็ก ปลาคาร์ฟหรือปลาช่อนมานะ สวยสวยสวย เข้าชัยนาทแล้วฮะ กี่โมงเนี่ย บ่ายสองยี่สิบ ชัยนาทแล้วชัยนาทแล้ว เราเติมน้ำมันกันต่อนะฮะ หมดไปถังนึงละ วิ่งมาร้อยห้าสิบโลโล เก้าห้าเต็มถังครับ อ่ะเติมน้ำมันละร้อยเท่าไหร่นะตะกี้นี้ร้อยเก้าสิบ ร้อยเก้าสิบ เดินทางกันต่ออีกสามสิบโลนะครับ จะถึงแล้ว จะถึงแล้วที่แรกเนอร์นะไม่ต้องเนอร์ ดูท่าขึ้นนะ นะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชัยนาท เฮ้ยมาก่อนปิดนะเนี่ย
ฮะ
มาก่อนปิดนิดเดียว
นั่นเดี๋ยวเข้าไป
มาถึงวิหารแก้ว ตะกี้เราไปไหว้พระกันมาแล้วที่วัด นี่เรามาเข้าวิหารแก้วต่อ สวยมาก โอ้ เหยียบไปบ้าน
ห้ามวางรองเท้าตามขั้นบันไดครับ เดินขึ้นวางข้างบนได้เลยครับ ห้ามวางรองเท้าตามขั้นบันไดครับ เดินขึ้นวางข้างบนได้เลยครับ
สวยป่ะ อืม ยิ้มเลยแม่บ้านชอบ งานแก้วสุดหูตา วันนี้เรากำลังจะไปกันอีกที่นะครับเว้ยรถมาไว ขับกันช้าๆก็ได้นี่เป็นไงบอกคนอื่นขับช้าๆเรานะครับเร็วเลยตัวคดีเลย <laughs> วันนี้เราลงมาสะพานสะพานแขวนนะ สะพานแขวนตรงนี้ มันดูไม้ไม่ค่อยทนเท่าไหร่เราก็เลยไม่ดีกว่า เออเดี๋ยวได้ลงไปว่ายน้ำ ไป เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะเข้าที่พักเลยนะครับ เวลาเราไม่ทันแล้ว เดี๋ยวจะกางสมืด ไม่ดิ เดี๋ยวมันจะมืดซะก่อนกางไม่ทันเออ เดี๋ยวจะกางสมืดอะไรวะ ห้าสิบโล ก็เดี๋ยวเขาสแกนลังเดี๋ยวเราค่อยมาขึ้นนะ ติดไว้ก่อนติดไว้ก่อน ตอนนี้ก็ สี่โมง ยี่สิบ เอ้ยปวดหลังไอ้ไป ใช่อยู่หลังเขา อืม <coughs> นี่แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเที่ยวตรงนี้กัน ว้าสวยว่ะนี่เรามาหุบผาตาด รอบที่แล้วรอบที่แล้วมา เขาไม่ให้เข้าเขายังปิดอยู่ ใช่ ใช่ติดโควิดสองปีที่แล้ว อันนี้น่าจะ หมดเวลา อืมแต่ก่อนไม่มีเนี่ย มีพิซซ่าด้วยเออ มีข้าวกินแล้วแหละ <laughs> ไม่ต้องไปไกลแล้วแต่ก่อนไม่มีแต่ก่อนไม่มี เรามาถึงที่พักแล้ว ครั้งที่แล้วเขากางตรงนี้ อืมเนี่ยข้างห้องน้ำ ใช่ข้างนี้ก็ที่นี่แหละ <laughs> ร้อยเดียว ก็ทีนี้เรามาถึงแล้วเราได้ที่พักแล้ว เดี๋ยวเราขนของลงแล้วเดี๋ยวเรามาตั้งเต็นท์กันตรงนี้กัน บนบ้าน มาถึงเกือบมืดนะถ้าเกิดไม่เราไม่รีบมานี่เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยมืดไง <laughs> เรากางเต็นท์กันครับ แน่เรียบร้อย ตอนนี้แม่บ้านเราใส่ของอยู่ข้างในฮะ เรามี เพื่อน ด้วยอีกสองเต็นท์ เราก็อยู่ใกล้ๆต้นมะม่วงนะ มันจะมีมดแดงปะวะ คืนนี้น่าจะมีดาวเนาะ อยู่แม่บ้านดีกว่าครับแม่บ้านทำอะไร
ทำอะไรก็ได้โตแล้ว ทำอะไรก็ได้โตแล้วครับ
เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่ไปหาอะไรกินกันไป เรียบร้อยครับอิ่ม
หมดเกลี้ยงเลย
แม่บ้านกินไม่เหลือเลย
สีนี้สวย
สามสี ดำส้มดำส้มขาว เรากลับเต็นท์กัน คืนนี้จะมีดาวไหม เดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ สวัสดีครับ
แล้วป้ารองเท้าหนูมีมดด้วย
นะ
มด
หมดขึ้นเหรอ
อืม
ลองมาเคาะดิ หมดขึ้นรองเท้า
นี่ ดูที่นี่
น้อง รองเท้าหอมนี่
ไม่มีกลิ่นทีนอะ มดขึ้นเลย
หมดขึ้นรองเท้า ค่อยเคาะ
ทำไมของป้าไม่มีอ่ะ
พอดีมันแรงนะฮะ
กลิ่นมันแรงจัดแฮะ
คือมันแรง
กลิ่นมันแรงจัดแฮะ
น้ำ เขาเรียกว่าอะไรนะไออะไรนะน้ำค้างน้ำค้างลงแรงมาก ดูรถเนี่ยตัวมาดูรถ เนี่ย เป็นไอเลย <laughs> ไอจับ ไอจับทั้งคันเลย นี่ดูหัวใจ หัวใจ
อืมขึ้นหนานะเนี่ย ขึ้นหนามากเลยอะ
อ่า <laughs> ดูดิ
ขึ้นหนามากเลย
ดูอย่าว่าเราขึ้นหนาเลย ดูข้างหลังนี่นะ
โอ้โห อันนี้น้ำค้างหรือฝนตกแหละ <laughs> อันนี้น้ำค้างหรือฝนตก
เดี๋ยวซื้ออะไรกิน บรรยากาศครับรอบๆ หมอกเต็มเลย แดดกล้า พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้ว
อืม
เราเตรียมตัวกันดีกว่า ไป เดี๋ยวเราจะไปกันอีกที่นะครับ เป็น บ้านชายเขา ไป เราพาเดินขึ้นดูข้างบน บ้านเดินนำนะ เป็นไงบ้างครับ สวยวิวสวย รักตลอดกาล
ฝั่งโน้นเนาะ
ทางโน้นเหรอ อ่า ถ้าเช้ากว่านี้นะจะเห็น
เราจะเห็นหมอก
เห็นแต่หมอก ตอนนี้เราเห็นแต่แดด แดด ย้อนแสงเลย แดดเปรี้ยง ร้อน แต่ก็สวยนะครับ
แดดแรงมากเลย
นะครับ หลังจากถ่ายรูปไปร้อยแปดพันล้านรูป
ร้อยแปดพันล้านลูกเลยเหรอ
<laughs> ร้อยแปดพันล้านรูป
เยอะมาก
เราเดี๋ยวเราไปเข้าหุบป่าตาด ไปดูกิ้งกือกิ้งกือไฟ เห็นเขาว่ากิ้งกือไฟ มีอยู่ที่เดียว ไป ลงนี่ดีกว่านะ ไปที่รถเลย มา เจอที่หน้าหุบป่าตาดครับ มาถึงแล้วหุบป่าตาด จุดจำหน่ายตั๋วเดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกัน มอไซค์ครับ ช่วงนี้มีกิ้งกือไหม
กิ้งกืออยู่ในกระบะแต่ข้างในหมดแล้วค่ะ จริงๆเขาหมดแค่พฤศจิกา แต่แต่ยังเหลือในกระบะหนึ่งตัวมอไซค์ขี่เมื่อเช้าก็มี
ยังยังอยู่ใช่ไหม
ใช่ลองลองดูได้
เราไปดูกิ้งกือข้างในหมดแล้วเขาบอกว่าข้างในหมดแล้วนะ กิ้งกือเราไปดูในกระบะก่อน <laughs> กระบะ หาย
นี่
เฮ้ยนั่นไง
นี่
นี่ หนึ่งเดียวในไทย หนึ่งเดียวในโลก
นี่ตายแล้ว นี่ก็ตายแล้ว
เขาตายหมดเลยมีตัวหนึ่งที่ยังอยู่รอดนะฮะ มันจะหมดช่วงพฤศจิกานะ Shopee อะไรนะ เข้าข้างในกัน มาครับ เรามาดูป่าดึกดำบรรพ์กัน ไม่มีทริปไหนที่เราไม่ขึ้นเขานะทริปนี้ก็เหมือนเดิม เข้ามา เราจะเดินทะลุถ้ำไป เป็นป่าดึกดำบรรพ์
จริงเหรอ
ใช่ เมื่อกี้วิ่งเหนื่อย เปิดไฟ นี่ไม่ตื่นเลย เปิดไฟไฟส่องยาวดีละ ถือความขวานี้มา เดี๋ยวไปเจอกันสุดปลายทางครับ ตรงนี้มันมองไม่เห็น โอเคด้วยความที่ว่ามันอยู่หุบเขาแล้วมันเข้าออกได้ทางเดียว
อืม
มันก็เลย มีต้นเฟิร์นนะ คิดว่าเดินในจุลศิก ถ้ามันอยู่จุลศิกนะ มา สวยว่ะ อากาศเย็นนะครับ เขาบอกว่ามันเป็นป่าดึกดำบรรพ์เพราะว่า ตรงเนี้ยแต่ก่อนมันเป็นถ้ำ
อืม
เท่าที่เคยอ่านเจอนะเป็นถ้ำแล้วมันยุบลงมา
เหรอ
ใช่ เข้าออกมันก็เลยมีทางเดียวคือทางนั้น
อืม
แล้วที่ที่เราได้ยินเสียงเจียวจ้าอยู่เนี้ยมันจะเป็น จุดถ่ายรูป ที่เป็นจุดฮิต ที่เนี่ย
เหรอ
ใช่ เราถ่ายรูปกันจุดฮิตมาก ตรงนู้นก็เป็นถ้ำอีกถ้ำนะครับ ห้ามเดินขึ้นว่ะ
เย็นอะ เย็นเนาะ
ใช่ มันเป็นป่าดิบชื้น
แสดงว่าในนั้นต้องเป็นถ้ำ
ใช่ แต่เพื่อความปลอดภัยก็ไม่เข้า แสดงว่ามันต้องมี มีทางแคบหรือทางหงลงเหว เราไปดู จุดที่เป็นไฮไลท์ดีกว่า นี่ทางขึ้นให้เดินไปทางนี้นะ นี่ไง เดินทางนี้ ว้าว อันนี้เป็นทางลัดที่ไปออกอีกทางหนึ่ง
อืม
เราเดินอ้อม รอบนี้ดูแม่บ้านไม่ค่อยว้าวนะแม่บ้านเหนื่อย เดินหอบแล้ว
มันไม่ใช่ว่ามันไม่ว้าวมันว้าวแต่ว่ามันเหนื่อย
<laughs> แม่บ้านเริ่มเหนื่อยแล้วฮะ แม่บ้านจะเริ่มงองแงแล้ว อ่ะ ตอนนี้เราออกมาตรง นี้เดี๋ยวเราถ่ายรูปกัน นี่แสงมาพอดีเลย สวย นี่ หิ่งย้อยตามแสง สวยงาม
จะบอกว่าตอนถ่ายเมื่อกี้มองไม่เห็นเลย
ตรงไหน
นี่ขึ้นไปถ่ายนั่น
เออ
อะไรอะ
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ฝายกั้นน้ำปางสวรรค์นะครับ อะไรอีกทีหนึ่ง เขาจะเปิดน้ำให้หรือเปล่าก็รอดูอีกที ฝายกั้นน้ำปางสวรรค์ น้ำสวยๆ ตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้ว เดี๋ยวเราไปที่หนึ่งเลยดีกว่า